สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปีนี้แห้งแล้งคักอะลีอะลอ สังเกตดินแตกเหิบ โอ้ย จนเป็นตาย้านพี่น้องเอ้ยพู้ แตกเหิบคักอะลีอะลอ แห้งเป็นแห้งแล้งเป็นแล้ง อากาศก็ อื้อ ร้อนอะลีอะลอ โพดโพดโพดพี่น้องพู้ โอ้ย แห้งแล้งคักแห้งแล้งแน่ ดินแตกเหิบนี่ แตกคักแตกแน่พู้ ป๊าดโต โอ้ แตกคักแตกแน่พี่น้อง โอ้โต กบเข้าก็ได้ อิหยังเข้าก็ได้ มื้อนี้เขยหล่าก็เลยสิมาลอง ลองหาเบิ่ง สิมีอิหยังอยู่บ่ในใต้อั่น ใต้ดินแตกนี่พี่น้อง เขาเจ้าว่าคันชา อันนั้นมันสิมี มีปลา มีอิหยังอยู่แถวใต้นี่เนาะ เขยหล่าก็เลยสิลองมาหาเบิ่งพี่น้องมันมีบ่ ทางนี้มันยังเปียกอยู่ เดี๋ยวสิลองมาก่นเบิ่งพี่น้อง ป๊าดโต แข็งขนาดเลย เหยียบ โอ้ อ่อนอยู่หม้องนี้ หม้องนี้เหยียบกำเปียดอยู่ เบิ่งเบิ่ง มันสิมีหยังอยู่บ่ หม้องนี้มันยัง ทางพื้นยังเปียกอยู่พี่น้อง สิมีปลาเหลืออยู่บ่ มีปูมีปลามีหยังอยู่บ่หึ ป๊าด ขี้ตม ลองมางัดเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่าสิมีปูมีปลาอยู่บ่เนาะ เห็นแต่ในคลิปเขาเจ้า งัดดินแตกนะนี่มันมีปูมีปลาอยู่ทั้งพื้น เบิ่งดูทางบ้านเฮานี่สิมีอยู่บ่ ทางพื้นมันอาจสิมันยังอ่อนอยู่เด้นะพี่น้อง เวลาสิลองเบิ่งมันสิมีหรือบ่มีพี่น้อง เห็นแต่ในคลิปพี่น้องเอ้ย มาลองเบิ่งดูทางบ้านเฮานี่มันสิมีอยู่บ่เนาะ เห็นในคลิปต่างประเทศนะ โว้ไงดินแตกขึ้นมามีแต่ปลาดุกปลาคอโตบักใหญ่ ปลาเอียนกับมีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ่ง อยู่บ้านเฮานี่มันสิมีบ่อยู่ประเทศ ลาวพี่น้อง อยู่สปปลาวเฮานี่ มันสิมีบ่เนาะขออนุญาตไต่ตั้งกล้องไกลหน่อยพี่น้องเอ้ยทางนอกมันร้อนแฮง กล้องสิระเบิดเนาะ มามาพี่น้องลองเบิ่ง อันนี้คือการลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะมันสิมีหรือบ่มี ขุดเบิ่งตามมันอ่อน ว่าสิมีหรือบ่มี ลุ้นๆพี่น้อง ปลาของเขาคือ ขุดไปคือปลาดุกปากใหญ่ ของเฮาคือบ่เห็นมี คือมีแต่ขี้ต้มแท้นี่ คลิปต่างประเทศคือ คือหลายแท้ปลาใหญ่ หมดอยู่แถวดินแตกเลย บ้านเฮาคือบ่มีเนาะ ขอให้เบิ่งในตี จักโต แค่ยังอ่อนๆอยู่นี่ก็ได้ เบิ่ง เหยียบหาโลด มีบ่ในโกน โอ้ในโกนนี่ยังเป็นน้ำอยู่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อน คนเบิ่งปลาก่อน โอ้ โอ้โห พี่น้องพี่น้อง มีคือกันมีคือกัน มีคือกันอยู่ในโกน อยู่ในโกน โอ้ยบ่น่าเชื่อเกิดมาเห็นแต่ของเขา ของเฮาก็มีนี่ ปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุก โอ้ มีคือกันมีคือกันพี่น้องนี่ โอ้ย อยู่ในโกนมีน้ำมันมีน้ำ โอ้พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ นี่ เคยล่าลองคนเบิ่งเพราะว่า บุ้ยออกมา โอ้มีคือกันพี่น้อง ดินแตกๆนั่นนี่อย่าประมาทเด้อ ปาโต ผมต้องเคลียร์ขึ้นก่อน เอาก่อนพี่น้องเอาก่อน โอ้บ่น่าเชื่อบ่น่าเชื่อ บ่น่าเชื่อว่าสิมีปลาพี่น้อง ดินแตกเหิบก็ยังมีปลาอยู่ ปลาโต นึกว่าในคลิปเขาเจ้าขีดตัวเขาเลยได้นี่ มีปลาหลี มีปลามีปลาพี่น้องเลยเดี๋ยว คือลาตั้งกล้องก่อนเนาะ ใช่ละ มีจักโตมีจักโต นี่พี่น้องนี่ เห็นบ่เห็นบ่ เบิ่งคนเมื่อกี้ก่อน เอามือเนาะ โอ้พี่น้อง มีแล้วตัวหนึ่งมีแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวหาหมูมันก่อน ตัวเดียวนี่บ่ หึ บ่น่าเชื่อพี่น้องมีเฉย เดี๋ยวเวลา ตั้งกล้องใหม่ก็เด้อพี่น้องเด้อ นี่ปลาเฮานะ เดี๋ยวหาอีกก่อน โอ้โหย บ่คิดว่าสิมี เดี๋ยวเฮาสิมาลอง ลองงัดเบิ่งตัวนี้คันสิงัดขึ้น คอนตัวนี้เนาะ แห้งแรกปานนี้ก็มี ดินแตกก็เรียรอ บ่คิดว่าสิมีเด้พี่น้องเอ้ยเห็นแต่เขาเจ้าโอ้กดไลค์กดแชร์พี่น้องเชื่อแล้วเด้อบาดนี้ แต่กี้บ่ได้เชื่อเด้ คือจัว่าเขาเจ้าเอาเอามาเฮ็ดเอา ที่แท้มันก็ มีอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ดินแตกๆไปสิอยากเชื่อเนาะว่ามีปลา คันบ่เห็นกับตา มันก็บ่อยากเชื่อเด้พี่น้องเอ้ย ทีนี้เราก็เห็นกับตาแล้ว อืม ปลาดุกบักใหญ่เลย ปลาโต ไปหาอีกก่อนพี่น้องสิงัดเบิ่ง ตัวนี้อีกบัดนี้ ขออนุญาตพี่น้องนี่ โอ้ได้เลยตัวหนึ่งพี่น้อง เอาถ่ายอยู่นี่ก่อน จื้ออยู่ดอกพี่น้องเลย นี่พี่น้อง บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อมีอะไร โอ้ ของแท้เลย ดินแตกๆแต่มีปลา นี่ ปลาดุกพี่น้องปลาดุก เห็นของเพิ่นก็มีแต่ปลาดุกปลาหยังสลายปลาดุกเนาะ ของเฮาก็เฮ็ดได้มาได้ตัวหนึงพี่น้องนี่โอ้ใส่พอดีงามเลยตัวกำลัง กำลังพอดีงามพี่น้องเอ้ยนี่ เอาไปเบิ่งอีกพี่น้องนี่ ดูเบิ่งอีกหาเบิ่งอีกตัวแรกมันต้องมีหลายกว่านี้ มีตัวแรกก็ต้องมีตัวสองตัวสามเนาะ เอาไว้นี่ก่อนพี่น้องนี่ นี่ ครั้งแรกในชีวิตเด้อพี่น้องนี่ บ่เคยหาจักเถื่อ เห็นคลิปเพิ่นก็เลยลองลองเบิ่งเออมีปลาเด้อ แต่ขี้ต้มก็หลายมันอยู่กับดวงเนาะ ว่าสิมานทำใดขี้ต้มหลาย ต้มก็หลายอีหลี ใช้หมูนะอยู่ใช้หมูนะ หึ กล้องก็ขออนุญาตตั้งไกลๆแดดแห้ง เบิ้งตัวนี้ โอ้ตัวนี้มันมันอยู่โคกโคก มันบ่เปียกอยู่พี่ ยังบ่เห็นพี่น้องยังบ่เห็น หาไปเรื่อยๆมองได้อ่อนๆมองได้อ่อนๆแล้วก็เปิดเบิ่งเนาะ มันคือหายใจได้เนาะมีแต่ขี้ต้มปานนี้ก็ได้ โอ้โห มองนี่ให้ก็อ่อน อยู่นี่บ่ อยู่ไสเนาะเนาะตัวเดียวน่ะบ่ ขึ้นไปตรงบ่ได้แล้วบาดนี้ ตัวเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยตัวมา มันสิหลายอยู่ดอกแต่หาบ่เห็น โอ้ยตมดีเนาะ ขี้ตม โอ้ยขี้ตมมาลีพี่น้องมึงเนี่ย อ๋อ ถือว่าเห็นตัวเดียวนี่ถือว่าเก่งเลยพี่น้องนี่ โอ้ย ขี้ตมเป็นขี้ตม โอ้ยพี่น้อง เบิ่งในขี้ต้มนะ ได้ตัวหนึ่งนี่ใช่แล้วโอ้แสดงว่าโชคมานะลี โอ้ โอ้ย เลิกกะลีรอ หลายเป็นหลาย โอ้ย ติดที่ตก โอ้ได้มาตัวหนึ่งพี่น้อง บ่ได้ธรรมดาเพื่อสิได้นี่ถือว่า โอ้เก่งอะลี โอ้ หืมหืม ปลาดุกตัวใหญ่เตอะพี่น้องเลยนี่ ปลาตัว แตกเหือบขนาดนี้ บ่คิดสิว่า บ่คิดว่าสิมี แต่น่าสิหลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวเขยหล่าก็สิหาเบิ่งใหม่อีกเนาะ มันขี้ต้มเลิกกะลีเพียงหัวเข่า โอ้ย บ่ได้ธรรมดา คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมฝากเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง และฝากกดไลค์กดแชร์จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเขยหล่าเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี